อมตะธรรม บุญในบ้าน ความกตัญญูต่อพ่อแม่คือบุญสูงสุด สวัสดีผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้ช่องฟังธรรมสะสมบุญจะพาทุกท่านมารับฟังธรรมบรรยาย ในหัวข้อที่ใกล้ตัวเราทุกคนที่สุด เป็นหัวข้อที่ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกัน ตั้งแต่ลมหายใจแรกของชีวิต และเป็นรากฐานแห่งคุณงามความดีทั้งปวง หัวข้อนั้นคือ ความกตัญญูต่อพ่อแม่คือบุญสูงสุด ความกตัญญูรู้คุณและตอบแทนคุณ โดยเฉพาะต่อพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด เลี้ยงดู อบรมสั่งสอนเราโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเรารู้คุณ ตอบแทนท่านด้วยความเคารพ ดูแลเอาใจใส่ สิ่งนั้นคือบุญใหญ่หลวงที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าสูงสุด ซึ่งเป็นบุญในบ้านที่ปฏิบัติได้โดยที่ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนไกล พวกเราทั้งหลายต่างเคยได้ยินได้ฟังกันมานับครั้งไม่ถ้วน ว่าการทำบุญนั้นมีอานิสงส์มาก เราเดินทางไปวัดไกลๆ เพื่อถวายสังฆทาน เราสละทรัพย์สินเงินทองเพื่อสร้างโบสถ์วิหาร เราตั้งใจรักษาศีล ภาวนา สวดมนต์ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นบุญเป็นกุศลที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง แต่ทว่า ท่ามกลางการแสวงหาบุญในที่ห่างไกลนั้น หลายครั้งเราอาจหลงลืมไปว่า เนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด อยู่ณที่บ้านของเราเอง พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบพ่อแม่ไว้ในฐานะอันสูงส่งยิ่งนัก ทรงยกย่องท่านว่าเป็นดั่งบุคคลสี่ประเภทในชีวิตของบุตร ได้แก่ เป็นพรหมของบุตร พรหมาติมาตาปิตโร เป็นเทวดาคนแรกของบุตร ปุพพเทวตาติวุจเร เป็นครูคนแรกของบุตร ปุพพาจริยาติวุจเร เป็นพระอรหันต์ของบุตร อาหุเนยาจะปุตตานัง เพียงแค่สี่คำนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าอันประมาณมิได้ของท่านทั้งสองแล้ว ขอขยายความให้ท่านทั้งหลายได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น 1. พ่อแม่คือพระพรหมผู้สร้างโลกของลูก ในทางศาสนาพราหมณ์ พระพรหมคือผู้สร้างโลก แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงนำคำว่าพรหมมาใช้ในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือผู้ประกอบด้วยคุณธรรมอันประเสริฐสี่ประการ หรือที่เรียกว่า พรหมวิหารสี่ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ปรากฏอย่างสมบูรณ์ที่สุดในหัวใจของพ่อแม่ เมตตา ความรัก ความปรารถนาดี ตั้งแต่ในครรภ์มารดา ความรักของแม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม่ยอมลำบากกาย ทนทุกข์ทรมานสารพัดเพื่อปกป้องชีวิตน้อยๆที่กำลังจะเกิดมา พ่อยอมทำงานหนักขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมทุกอย่าง ความรักของท่านทั้งสองนี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ปรารถนาให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เราปราบท่านด้วยความเคารพ ดูแลเอาใจใส่ สิ่งนั้นคือบุญใหญ่หลวงที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าสูงสุด ซึ่งเป็นบุญในบ้านที่ปฏิบัติได้โดยที่ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนไกล พวกเราทั้งหลายต่างเคยได้ยินได้ฟังกันมานับครั้งไม่ถ้วนว่า การทำบุญนั้นมีอานิสงส์มาก เราเดินทางไปวัดไกลๆ เพื่อถวายสังฆทาน เราสละทรัพย์สินเงินทองเพื่อสร้างโบสถ์วิหาร เราตั้งใจรักษาศีล ภาวนา สวดมนต์ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นบุญเป็นกุศลที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง แต่ทว่า ท่ามกลางการแสวงหาบุญในที่ห่างไกลนั้น หลายครั้งเราอาจหลงลืมไปว่า เนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ใกล้ตัวเราที่สุดอยู่ณที่บ้านของเราเอง พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบพ่อแม่ไว้ในฐานะอันสูงส่งยิ่งนัก ทรงยกย่องท่านว่าเป็นดั่งบุคคลสี่ประเภทในชีวิตของบุตร ได้แก่ เป็นพรหมของบุตร พรหมาติมาตาปิตโร เป็นเทวดาคนแรกของบุตร ปุพพเทวตาติวุจเร เป็นครูคนแรกของบุตร ปุพพาจริยาติวุจเร เป็นพระอรหันต์ของบุตร อาหุเนยาจะปุตตานัง เพียงแค่สี่คำนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าอันประมาณมิได้ของท่านทั้งสองแล้ว ขอขยายความให้ท่านทั้งหลายได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น 1. พ่อแม่คือพระพรหมผู้สร้างโลกของลูก ในทางศาสนาพราหมณ์ พระพรหมคือผู้สร้างโลก แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงนำคำว่าพรหมมาใช้ในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือผู้ประกอบด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ4ประการ หรือที่เรียกว่า พรหมวิหาร4ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งคุณธรรมทั้ง4ประการนี้ปรากฏอย่างสมบูรณ์ที่สุดในหัวใจของพ่อแม่ เมตตา ความรัก ความปรารถนาดี ตั้งแต่ในครรภ์มารดา ความรักของแม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม่ยอมลำบากกาย ทนทุกข์ทรมานสารพัดเพื่อปกป้องชีวิตน้อยๆที่กำลังจะเกิดมา พ่อยอมทำงานหนักขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมทุกอย่าง ความรักของท่านทั้งสองนี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ปรารถนาให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน กรุณา ความสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ เมื่อเราเจ็บป่วย ร้องไห้ งอแง ใครเล่าที่ทุกข์ใจยิ่งกว่าเรา คือพ่อแม่นั่นเอง ท่านยอมอดหลับอดนอนเพื่อเช็ดตัวให้เรา ท่านวิ่งวุ่นหาหยูกยามาบรรเทาอาการป่วยไข้ ความทุกข์ของเราแม้เพียงเล็กน้อย ก็เปรียบเสมือนหอกที่ทิ่มแทงหัวใจของท่าน อุเบกขา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี วันแรกที่เราเดินได้ วันแรกที่เราเรียกชื่อท่านได้ วันที่เราเรียนจบ วันที่เราประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่ยิ้มกว้างที่สุดและมีความสุขที่สุดก็คือพ่อแม่ ท่านยินดีในความสำเร็จของเราเหมือนเป็นความสำเร็จของท่านเอง โดยปราศจากความอิจฉาริษยาใดๆทั้งสิ้น อุเบกขา ความวางเฉย วางใจเป็นกลาง เมื่อเราเติบใหญ่ มีครอบครัว มีเส้นทางชีวิตเป็นของตนเอง ท่านก็รู้จักวางใจ เฝ้ามองอยู่ห่างๆด้วยความรักและห่วงใย แม้เราจะทำผิดพลาดไปบ้าง ท่านก็ให้อภัยเสมอ พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้เรากลับไปศพได้ทุกเมื่อ นี่คืออุเบกขาที่เปี่ยมด้วยปัญญาและความรัก เมื่อเราพิจารณาเช่นนี้แล้ว จะเห็นได้ว่า พ่อแม่คือพระพรหมที่มีชีวิต คือผู้สร้างโลกใบเล็กๆของเราขึ้นมา ด้วยความรักและความเสียสละอย่างแท้จริง 2. พ่อแม่คือเทวดาและครูคนแรก ปุพพเทวตา แปลว่าเทวดาคนแรก หมายความว่าก่อนที่เราจะรู้จักเทวดาบนฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นใด เราก็มีเทวดาผู้คอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่แล้ว นั่นคือพ่อแม่ ท่านคอยปัดเป่าพยันตราย คอยดูแลให้เรากินอิ่มนอนหลับ ปลอดภัยจากทุกสิ่ง 3. ปุพพาจริยา แปลว่าครูคนแรก ท่านคือผู้สอนให้เราได้รู้จักโลกใบนี้ สอนให้เราพูด สอนให้เราเดิน สอนให้เรารู้จักผิดชอบชั่วดี คำสอนของพ่อแม่คือบทเรียนแรกและเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เป็นผู้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้เราเป็นคนดีของสังคม 3. พ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้าน คำนี้อาจทำให้หลายคนแปลกใจ เพราะพระอรหันต์คือผู้หมดสิ้นกิเลสแล้ว แต่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบพ่อแม่ว่าเป็นอาหุเนยบุคคลของบุตร คือเป็นผู้ควรแก่การเคารพบูชานำของมามอบให้เหมือนดังที่เรานำของไปถวายพระอรหันต์ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะพระอรหันต์เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ทำบุญกับท่านได้อานิสงส์มากฉันใด การทำความดี การเลี้ยงดูปรนนิบัติพ่อแม่ผู้มีพระคุณใหญ่หลวง ก็ย่อมได้อานิสงส์มหาศาลฉันนั้น ท่านทั้งสองมีคุณธรรมคล้ายพระอรหันต์ในแง่ของการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ท่านให้ชีวิต ให้เลือดเนื้อ ให้เวลา ให้กำลังทรัพย์ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรา โดยไม่ได้ตั้งเงื่อนไขว่าเราจะต้องกลับมาตอบแทนท่าน ท่านทำด้วยหัวใจของผู้ให้ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง การได้ปรนนิบัติดูแลพระอรหันต์ในบ้าน จึงเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่และได้ผลทันตาเห็น กตัญญูกตเวที คุณธรรม เครื่องหมายของคนดี เมื่อเราเข้าใจถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพ่อแม่แล้ว สิ่งที่ต้องตามมาคือความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นคุณธรรมสองประการที่ต้องอยู่คู่กันเสมอ กตัญญู ความรู้คุณ คือการระลึกรู้อยู่เสมอว่าท่านมีบุญคุณต่อเรามากมายเพียงใด ไม่ใช่แค่รู้แบบผิวเผิน แต่เป็นการรู้ซึ้งเข้าไปในหัวใจ เห็นภาพความเหนื่อยยากลำบากของท่านในทุกย่างก้าวของชีวิตเรา การระลึกรู้นี้เองที่เป็นบ่อเกิดแห่งความดีงามทั้งปวง คนที่ไม่มีความกตัญญูก็เหมือนต้นไม้ที่ไร้ราก ไม่สามารถเจริญงอกงามในคุณธรรมอื่นใดได้ กตเวที การตอบแทนคุณ คือการลงมือทำเพื่อตอบแทนพระคุณของท่าน เมื่อรู้คุณแล้วก็ต้องตอบแทนคุณ การตอบแทนคุณนี้ พระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้เป็นสองระดับ คือ ระดับที่หนึ่ง การตอบแทนคุณด้วยอามิส วัตถุสิ่งของ เป็นการเลี้ยงดูทางกาย ซึ่งเป็นหน้าที่พื้นฐานที่บุตรพึงกระทำ ได้แก่ เลี้ยงดูท่านตอบ เมื่อท่านแก่ชราลง ไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน เราก็ต้องเลี้ยงดูท่าน จัดหาอาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคให้ท่านได้อยู่อย่างสุขสบาย ช่วยเหลือกิจการงานของท่าน ช่วยแบ่งเบาภาระการงานของท่านเท่าที่จะทำได้ ไม่ปล่อยให้ท่านทำงานหนักอยู่เพียงลำพัง ดำรงวงตระกูล ประพฤติตนเป็นคนดี สร้างชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล ไม่สร้างความเดือดร้อนเสื่อมเสียมาสู่พ่อแม่ ประพฤติตนให้เหมาะสมแก่การรับมรดก เป็นผู้มีความรับผิดชอบ สามารถสืบทอดทรัพย์สมบัติและเจตนารมณ์ที่ดีของท่านต่อไปได้ เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน นี่คือการแสดงความกตัญญูที่ยังคงทำได้แม้ท่านจะจากโลกนี้ไปแล้ว การทำบุญทุกครั้งแล้วอุทิศให้ท่าน เป็นการส่งกระแสแห่งความดีและความระลึกถึงไปให้ท่านอยู่เสมอ การตอบแทนในระดับนี้เป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นอย่างยิ่ง แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไม่ถือเป็นการตอบแทนพระคุณได้ทั้งหมด พระองค์เคยตรัสไว้ในปุตตะสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนคุณของมารดาบิดาทั้งสองไม่ได้เลย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ คือ บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุ100 ปี และปรนนิบัติท่านทั้งสองนั้นด้วยการนวด การให้อาบน้ำและบำรุงร่างกาย และท่านทั้งสองนั้นจะพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ การกระทำอย่างนั้นยังหาชื่อว่าอันบุตรทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาไม่ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่ท่านให้เรามาคือชีวิตและโลกทั้งใบ การตอบแทนด้วยวัตถุจึงไม่อาจเทียบเท่าได้ แล้วอะไรคือการตอบแทนคุณที่สูงสุดเล่า ระดับที่สองการตอบแทนคุณด้วยธรรมะ สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ นี่คือการตอบแทนคุณที่ยิ่งใหญ่และประเสริฐที่สุด เป็นการมอบอริยทรัพย์หรือทรัพย์สินอันประเสริฐให้แก่ท่าน ซึ่งจะติดตามท่านไปทุกภพทุกชาติ ได้แก่ ชักนำท่านผู้ยังไม่มีศรัทธาให้ตั้งมั่นในศรัทธา ชวนท่านให้มีศรัทธาในคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ชักนำท่านผู้ทุศีลให้ตั้งมั่นในศีล ชวนท่านสมาทานศีลห้าเป็นอย่างน้อย ให้ท่านได้รู้จักการงดเว้นจากความชั่วทางกายและวาจา ซึ่งเป็นหลักประการให้ท่านได้ไปสู่สุคติภูมิ ชักนำท่านผู้ตระหนี่ให้ตั้งมั่นในจาคะ ชวนท่านให้รู้จักการให้ทาน การสละออก ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตร การบริจาคทรัพย์ หรือการให้อภัยทาน เพื่อให้ท่านได้ละความเห็นแก่ตัวและสร้างบุญบารมี ชักนำท่านผู้ไม่มีปัญญาให้ตั้งมั่นในปัญญา ชวนท่านฟังธรรม สวดมนต์ เจริญภาวนา ให้ท่านได้เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต คือความไม่เที่ยง อนิจจัง ความเป็นทุกข์ ทุกขัง และความไม่ใช่ตัวตน อนัตตา การให้ปัญญาแก่ท่านนี้เปรียบเสมือนการมอบแสงสว่างให้แก่ดวงใจของท่าน ทำให้ท่านสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และพบกับความสงบสุขที่แท้จริงได้ การตอบแทนคุณด้วยธรรมะ4ประการนี้แหละ คือการตอบแทนคุณอย่างสูงสุด เพราะเป็นการมอบสมบัติที่โจรปล้นไม่ได้ ไฟไหม้ไม่เสีย น้ำท่วมไม่หาย และเป็นหนทางนำท่านไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง อานิสงส์แห่งความกตัญญู บุญที่เห็นผลทันตา การทำบุญกับพ่อแม่นั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก และส่งผลเร็วที่สุดประการหนึ่ง เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาติไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ผู้มีความกตัญญูต่อพ่อแม่จะทำอะไรก็เจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะการงาน การเงิน หรือชีวิตครอบครัว เพราะจิตที่เป็นกุศลและความรู้สึกขอบคุณนี้เป็นพลังงานบวกที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ ใครๆก็อยากเข้าใกล้ อยากช่วยเหลือคนที่รู้จักคุณคน คุณธรรมข้อนี้ทำให้บุคคลนั้นมีเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่และนับถือของคนรอบข้าง แม้แต่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคอยคุ้มครอง แคล้วคลาดจากภยันตราย ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ได้ดูแลพระอรหันต์ในบ้าน จะเป็นกรอบคุ้มครองให้พ้นจากอันตรายต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีจิตใจที่อ่อนโยนและสงบสุข การระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่อยู่เสมอ ทำให้จิตของเราชุ่มชื่น อ่อนโยน ปราศจากความแก่กร้าน ทำให้เข้าถึงความสงบสุขภายในได้ง่าย เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลาน เมื่อเราปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ของเรา ลูกหลานของเราก็จะซึมซับและเห็นเป็นแบบอย่าง เมื่อถึงคราวที่เราแก่ชราลง เขาก็จะปฏิบัติดีต่อเราเช่นกัน นี่คือกฎแห่งกรรมที่สะท้อนกลับมาอย่างตรงไปตรงมา ดำรงชีวิตให้เป็นประโยชน์ เมื่อเราปฏิบัติดีต่อพ่อแม่แล้ว ลูกหลานของเราก็จะอยากทำบ้าง เมื่อเราโตขึ้น เราก็จะคิดถึงพ่อแม่ของเราเช่นกัน ไม่คิดเป็นโทษแก่ตัวเองหรือคนอื่น ไม่กล่าวว่าสิ่งนั้นเป็นของกล้า หรือสิ่งที่พ่อแม่ทำให้ เมื่อเราก้าวหน้าแล้ว เราก็จะเห็นคุณธรรมของพ่อแม่ เมื่อเราตัดสินใจได้ เราก็จะนึกถึงพ่อแม่ของเรา บทสรุป อย่ารอให้สายเกินไป ท่านทั้งหลาย เวลาไม่เคยคอยใคร พ่อแม่ของเราก็เช่นกัน ท่านแก่ชราลงทุกวัน กำลังของท่านถดถอยลงทุกขณะ อย่าปล่อยให้การงานหรือความสนุกสนานชั่วครั้งชั่วคราว มาบดบังหน้าที่อันยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิตของเราเลย อย่ารอให้ถึงวันพิเศษอย่างวันพ่อ วันแม่ หรือวันเกิดจึงค่อยแสดงความรัก อย่ารอให้ท่านเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล จึงค่อยไปเยี่ยมเยียนดูแล อย่ารอให้ท่านจากไปแล้ว แล้วค่อยมาร้องไห้เสียใจหน้าโลงศพ เพราะคำว่าขอโทษหรือรักที่กล่าวในวันที่ไม่มีท่านอยู่แล้วนั้น ท่านอาจไม่ได้ยิน จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้ กลับบ้านไป กราบท่านสักครั้ง กอดท่านสักหน พูดคุยกับท่านด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของท่าน ทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ท่านมีความสุข นั่นคือการเติมบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่ชีวิตของเราแล้ว บุญจากการสร้างโบสถ์วิหารนั้นยิ่งใหญ่ แต่บุญจากการสร้างรอยยิ้มให้พระอรหันต์ในบ้านนั้นยิ่งใหญ่และเร่งด่วนกว่า การเดินทางไปแสวงบุญในที่ไกลๆเป็นเรื่องดี แต่การเดินทางกลับไปดูแลหัวใจของบุพการีเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุด ผู้มีความกตัญญูย่อมไม่ตกต่ำในทางธรรม ขอให้ท่านทั้งหลายจงตระหนักรู้ว่าการได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่คู่นี้ คือโอกาสอันประเสริฐที่เราจะได้สร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปอย่างน่าเสียดาย จงตอบแทนพระคุณท่านให้เต็มความสามารถทางโลกและทางธรรม เพื่อความสุขและความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้าของทั้งตัวเราและท่านผู้เป็นที่รักยิ่ง สุดท้ายนี้ช่องฟังธรรมสะสมบุญขออนุโมทนาบุญที่ร่วมรับฟังจนจบและได้นำไปพิจารณาใช้ในชีวิตประจำวัน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอานิสงส์ผลบุญที่เกิดจากความกตัญญูกตเวทีที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจจะกระทำต่อบิดามารดาจงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงและขอให้บุญกุศลนี้เป็นปัจจัยให้ท่านได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
โปรดติดตามช่องฟังธรรมสะสมบุญไว้นะครับ ทุกท่านจะได้รับฟังธรรมะบรรยายใหม่ๆ ได้นำข้อคิดดีๆนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันทุกวัน ขอบคุณครับ